อืมอืมอืมมาพี่กวินกินมะละกอ น้องอาเกตกันจุ๋ยเออเหอะ คิดถึงอะที่ฝนตกไม่ได้ออกนอกบ้านน่ะ
เอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้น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 
อ่ะเต้นเต้นเต้นก่อนเร็วอ่ะเต้นเต้นเต้น
เต้นเต้นเต้นเอาเต้นเย็นเย็นเย็นเลยยิกยิกจ้ะ
อ่ะเต้นเต้นเต้น ได้
อี
อืม
เอาเต้นเลย
จับ เออ
<laughs>
สับปะรดลูก
ไม่ได้ดับไฟ ได้ดับไฟรถ
แล้วกินข้าวกับอะไรวันนี้ตอนเที่ยง
กินแต่หมูต้มนี่หมูต้ม หมูต้ม เนาะ
พี่กวินกินอย่างอื่นไม่เป็นเหรอ
อะไรนะ มาบอกพวกลูกกับยายนี่มา
ฮะ
จับอะไรนะ จับอะไร
จับปลารส
อ๋อกินจับพัดใช่โกใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ไส้กรอกเหรอลูก
แค่แบบนั้นไม่ใจกินกับเฮ้ย พวกคนเนี่ยนุ่งเลย
เออ
ว่ารู้จิ๊บเขา
<laughs> ลูก
ไม่เอาของเองของเองก็มีนี่
กวินครับ กวินครับกินเร็วเร็ว
กินกับพัด
ไส้กรอก
ก็
ผัดไส้กรอกลูก
ตรวจมันไม่โรเหลืองจับปรดตรวจ
ทวด ทวดไม่รู้เหรอทวดฟังไม่รู้เรื่องเหรอดูเกตดิดูเกตดิ
พาน้องมาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้
ทางนี้ทางนี้
อืม
ก็ปล่อยอย่างนี้ก็หัวแตกดิ
อืมไอ้เหี้ย
หัวแตกยายแต้วไม่มีตังค์ไปรักษา
อู้ <laughs> ไอ้ใครน่ะ
พรุ่งนี้พาน้องกิรินมาด้วยนะ
ไอ้ เออ
เอาพามาด้วยคิดถึง
วันนี้ฝนตกเกตไม่ได้มาเพชรเครียดไหมเครียดไหมเกต
ยายแต้วคิดถึงน้องกิริน
เครียดไหม
ก็คิดถึงไง
ไม่ได้ออกจากบ้านเครียดไหมเครียดไหม
ก็น้องกิรินอ่ะ หลาน
<laughs> ไม่ได้เที่ยวอ่ะลูก ไม่ได้เที่ยวเหรอคะ
พี่ก็หลานยายกุลนู่นนี่
ฮะ ไม่ได้เที่ยวเหรอลูกฮะ
แล้วน้องกิรินอ่ะ
ฮะ เกตเกตค่ะ
น้องกิรินน่ะหลานยายแต้ว
เกตเกตค่ะ เกตเกตค่ะในพี่กวินอยู่ไหนลูกหืม
พี่หลานยายกุลตาเจี๊ยบ
เออ อืม
เออ
อืม
ยายกุล
อะเกตเกต อะเกตเกต
เออ
อะเกตเกต ในเกตอ่ะอืม อืม
ตกลงหมดเลย แล้วน้องกิรินอ่ะ
อืม
ก็น้องกิรินอ่ะหลานยายเล็กหลานยายเอียดหลานยายแต้ว
ไหนพี่กัสวันนี้พี่กัสไม่มาพี่กัสไปกับแม่ใช่ไหมไปที่ทำงานแม่ใช่ไหมวันนี้
หลานย่าหลานทวด
พี่กัสไม่กลับพี่กัสกลับตอนเย็น พี่กัดกลับตอนเย็นใช่ไหมคะ
น้องพี่อะไรเนี่ยเหรอ อ่า
เออ ผมสวยเหลือเกินนะเราเนี่ย
พี่เอก
ผมสวยนะดูพี่กวินดิพี่กวินกินข้าวกับผัดไส้กรอก ข้าวผัดไส้กรอกใช่ไหมครับ ดูพี่กวินดิครับ พี่กวินอย่าลงกะละมังนะเดี๋ยวมันแตกนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พาน้องกิรินมาด้วยก็บอกว่า
ดูน้องสิ อย่าดูกวินดิดูกวินดิ
น้องกิรินน่ะหลานยายหลานตาเจี๊ยบกับหลานยายคุณมันน่ะหลานยายแก้ว
เออ เออเอออืม อืมอืม
อุ้ย
ได้รู้หัวใจทำอะไร
อืม
ไหนนี่
หัวใจที่หมาอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม ปิดได้ปิดเลยเดี๋ยวแมงวันตอม ปิดไว้ครับปิดไว้ครับ ถ้ายังไม่กินก็ปิดไว้เลยครับเดี๋ยวแมงวันตอมครับ
ได้น้ำลายต้องเพ
แมงวันตอมครับแมงวันเป็นพาหะนำโรคครับเดี๋ยวท้องเสีย
มันก็เชิญ ที่มานิดเดียว โอ้ยโอ้ย พอว่างปั๊บคลานออกนอก
โอ้เกตการได้แล้วเหรอเกต
เออ
อะเกตคานได้แล้วเหรอโอ้โหดูเต้นดิคานได้แล้วเหรอเราคานได้แล้วเหรอคะอืม
หนังได้เลยอย่าเลยก็ โอ้ยเร็วแล้ว
อืม ยกคนไหวไหมเอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
เร็วเลยตั้ง
นี่เก็ต บายบาย
เอาบายบายยายแต๋
บายบาย
ด่ากับตาดิ
วก่อนเร็ว
บายบายบาย
อันนี้
บายบาย
บาย
เร็วด่ากับตาดิ
เออ
<laughs> ด่ากับตาเร็ว
บายบายยายแต๋วก่อนเร็ว
เอาบริหารลูกตาดิ เร็ว
พี่กวินกินไหมเปิดเก้าเปิดออกอยู่นั่นนะพี่กวินอ่ะเอ้ยยะเอ้ยยะ
ทำเร็ว
อืม
กวินครับอย่าเอามาปนกันอันนั้นมันเปรี้ยวสับปะรดอ่ะ มันไม่ต้องอยู่ในมะละกอมันอยู่กล่องไกลกล่องมันแล้วครับ
วันนี้คนไม่ไก่มาแต่ไรนะคนตกนะ
ไม่ใส่ด้วยกันนะครับไม่ใส่ด้วยกันครับ
คนตกไม่หยุด
ถ้าจะกินก็กินเลยนะครับไม่ต้องใส่ด้วยกันนะครับมันใส่คนละกล่องอยู่แล้วลูกดูเกตที่ไอ้ยา เออเกตเกต อะเกตเกตอะเกตเกต เกตเกต เกตเกตลองคลานเท เกตเกตลองคลานที่ครับไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอเค bye bye ก่อนเร็วเกต bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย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 ทางนี้
เกตเกต bye bye ก่อน bye bye เร็ว bye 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 เดี๋ยวพี่กวิน bye bye <laughs> โอเค